ไม่เป็นไรพี่สบาย เฮ้ยทำอะไร
ถ่ายวิธีการทำของเซเต้ครับ คอนเทนต์เริ่มไม่มีช่วงนี้
คอนเทนต์นี่เราแบ่งเขียงเลยนะอันนี้เขียง เขียงเขียว
<laughs>
เฮ้ยผมพูดจริงเขียงเขียวมันไว้
อันนี้ใช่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  นี่เขาเรียกว่ามืออาชีพ
มาเอาผมไป เจอมาผมมีคนให้มาผมก็เลยเอา
เขากำลังจะกลับไทยแล้วใช่ไหม
อะไรอะเขียงเหรอ
หมายถึงคนกลับไทยชอบเริ่มให้ของครับ
ไม่ใช่
เริ่มสืบทอดละ
ใช่ พี่ได้อะไรมาบ้างอะ
พี่ไปส่งของให้พี่เตยอ่ะพี่ไปส่งพี่เตยอ่ะ
พี่ได้อะไรมา
ได้ทั้งอาหารได้อะไรเต็มเลย อยู่ได้อีกหลายวัน
อาหารคือทำเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> ไม่เสร็จไม่เสร็จพวกมาม่าอะไรเงี้ยเสบียง
อ๋อแบบ มาม่าแพง
มาม่าเพียบเลย
มาม่าแพงเลย
แล้วแกเหมือนแกซื้อแบบแกกลัว
แกหิวอะ
<laughs> แล้วแกเป็นคนกินน้อย
แล้วแกเหลือเยอะเหรอ
เยอะเยอะเยอะให้เป็นกระเป๋าอ่ะ
มาม่านะ
ให้มีกับมาม่ามีขนมมีอะไรเต็มไปหมดเลย
โอ้
เหมือนแกซื้อแล้วแกลืมคิดว่าแกกินไม่เยอะอะ
มาม่าซองละเกือบปอนด์นะ8 0.8อะ ซองเดียวอะ
อืม ใช่ใช่ใช่แพงอยู่แพงอยู่มันซื้อที่ร้านอาหารจีนอ่ะ
มาม่า โอ้โห
ร้านจีน มาม่าซองปอนด์กว่า
ใช่ใช่ใช่ผมมาแล้ว ถ้าเป็นมาม่าเกาหลีด้วยแพงจัดเลย
เรียบร้อย ตกเป็นของพี่หมดอ่ะ
ดีแล้วพี่ระวังผมร่วงอย่ากินเยอะ
มานี่พี่ไม่ได้กินมาม่าเลยจริง
จริงเหรอผมกินบ่อยอาทิตย์ละครั้ง เขียนทำ เมนูแรกของวันนี้ หมูหวาน
มา กินฝีมือเสี่ยเต้ย T.Aberdeen
ไม่ไม่เสียไม่ได้เสียมันเสียมาต้อง เออเออเออ อยากรู้เรื่องเสียเจอโจรนะพี่เจอโจรอะ
ลงมาจากรถบัสเอ้ยเราอยากลง
ปิดปิดปิดก่อน <laughs> ปิดกล้องก่อน
<laughs> เดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะ